สวัสดีครับ ผมแมนจับกล้องส่องพระนะครับ รายการพระเครื่องแนะนำในวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญใต้ร่มเย็นนะครับ แต่ว่าเหรียญใต้ร่มเย็นเนี่ยเขาจะมีบล็อกหลักคือสองบล็อก เป็นบล็อกกระสาบ แล้วก็ บล็อกวัด จะมีความแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเทียบดูสองเหรียญ นี่ครับ นี่คือบล็อกวัด แต่นี้บล็อกวัดอันนี้เป็นเนื้อทองแดง ก็จะมีทั้งเนื้อทองแดง แล้วก็ ลมเขาเรียกว่าลมลมเอ่อลมน้ำตาลอะไรเงี้ย แล้วลมดำ แต่ส่วนมากผิวจะออกม่วงๆครับ ถ้าผ้าสวยเดิมนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิล เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ฮอตกครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นผ้าดีราคาเบา ราคาก็ บล็อกวัดก็พันกว่าบาท ขึ้นไป สองถึงสองพัน ส่วน บล็อกกระสาบ ก็สองพัน สองพันห้าถึงสามพันอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนบล็อกกระสาบ จะมีบล็อกนอนเนและบล็อกนอนหนู ส่วนบล็อกวัด ก็จะมีแยกย่อยไปอีกหลายบล็อกนะครับ ก็จะมีบล็อกแข้งขีดบล็อกยันจุดบล็อกบ่าขีด ซึ่งแยกย่อยออกไปอีก แต่อันนี้คือบล็อกหลักๆเบื้องต้นก็คือ หน้าตาลักษณะนี้คือเขาเรียกว่าบล็อกวัด จะมีความแตกต่างจากบล็อกกระสาบ ตรงลายกระหนกตัวหนังสือ บล็อกกระสาบจะแกะ บล็อกออกมาได้สวยงามกว่า ราคาค่านิยมจึงแพงกว่านิดหน่อยครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นของดีราคาเบานะครับ ครับ พี่ๆท่านใดเห็นคลิปแล้ว ไม่ทราบไม่รู้ราคาและอยากจะ ขายผ้าเหมาผ้าบ้าน แต่ว่าไม่รู้ข้อมูลนะครับ ก็สามารถโทรหาผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สี่ ห้า ห้า แปด หก นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ นะครับ ขอบคุณครับ